จะมาแชร์สูตรกาแฟหวานที่ผมกินนะฮะ แต่เมนูนี้ผมไม่ได้กินทุกวันนะผมกินเฉพาะตอนอยากกินกาแฟหวานนะ ก็จะเป็นเมนูเอสเย็นนะครับ ก็จะตวงกาแฟให้ได้ 20 กรัมนะฮะ พิกัดตาชั่งก็ใน bio ได้เลยนะครับ หน้าโปรไฟล์ ตัวนี้สามารถจับเวลาได้โดยเวลาสกัดกาแฟก็จับเวลาเอาว่าได้ perfect shot ไหมอะไรเงี้ย จากนั้นเราก็บดแล้วก็แต้มให้เรียบร้อยนะครับกับด้ามชง เราก็จะสกัดกาแฟออกมาที่ 44 ml นะฮะ โดยใช้เวลาในการสกัดไม่เกิน 35 วินาทีนะครับ จากนั้นเราก็ใส่นมข้นนะฮะ อยู่ที่ 25 ml นะครับสำหรับความหวานปกติ ถ้าใครต้องการหวานน้อยก็ใส่น้อยกว่านี้ครับ แค่นั้นเอง ก็ตามด้วยนมสดนะครับ จนครบ 115 ml นะฮะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ผมadapt มาจากแชมป์โลกเอสเย็นนะครับ ที่ของคนไทยเราแข่งกันเนี่ยแหละ แต่เขาใส่นมข้นจืดด้วย ผมก็มาใส่แค่นมจืดอย่างเดียว จากนั้นก็น้ำแข็งมา เอสเย็นของเราก็พร้อมแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องสกัดกาแฟนะครับ สามารถใช้การสกัดเย็นได้นะครับ ก็วิธีการสกัดเย็นก็ลองไปหาดูตาม Google ได้เลยครับ มีวิธีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สามารถหาได้ง่ายๆเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสายคอกาแฟนะครับผม